สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกๆคน กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องเทยไทยในอเมริกาจ้ามื้อนี้อยู่ทางนอกกันจ้าทุกคน เห็นบ่จ้าแดดค่อนข้างที่จะแห้งนะจ้าทุกคนประมาณยี่สิบกว่าองศาเนาะ ค่อนข้างที่จะร้อนร้อนคือใจข่อยตอนนี้แหละจ้ะทุกคน เออใจก็ร้อน อากาศก็ร้อน แห้งเฮ็ดให้เดือด แห้งเฮ็ดให้ร้อนไปกันใหญ่เนาะจ้าทุกคนตามหัวข้อเรื่องเลยเนาะจ้าเนาะ เมียฝรั่งได้ผัวเฒ่า แถมต้องเช่าบ้านอยู่อีก ฝรั่งเช่าบ้านอยู่จ้าทุกคน ทุกคนมีความคิดคิดเห็นจั่งใดกับคำนี้ ได้ผัวฝรั่งแทนที่สิมีบ้านมีซองอยู่ แต่ผัวกับเมียได้เช่าบ้านอยู่นำกันจ้าทุกคน มีความคิดเห็นอย่างไรบ้างกับการเช่าบ้าน อยู่เมืองนอกเมืองนาบางทีเราฟังเราก็เจ็บใจเนาะจ้ะว่าเออเมียฝรั่งกระจอกว่าเช่าบ้านอยู่เช่าอพาร์ตเมนต์อยู่คือกระจอกแท้จั่งซี้นะ เป็นฮอดได้ฮอดผัวฝรั่งกระจอกแท้เช่าบ้านอยู่เช่าอพาร์ตเมนต์อยู่พะนะ ทุกคนก่อนอื่นข้อยต้องบอกว่าเนาะถ้ามีหมู่แบบนี้เนาะจ้ะทุกคน <laughs> ข้อยสิบ่คบเลยจ้ะข้อยสิเลิกคบเลยจ้ะทุกคนหมู่ที่แบบว่าดูถูกคนอื่นแบบเนี้ยข้อยสิบ่คบข้อยสิบ่ใกล้ข้อยสิหนีไกลๆเลยจ้ะทุกคน คิดได้อย่างไร ว่าได้ผัวฝรั่งเฒ่าเนี่ย เขาต้องเช่าบ้านอยู่นะ เขาบ่มีบ้านอยู่นะ คุณคิดได้แนวใด โอ้ย ฟังแล้วมันก็เจ็บอยู่เดะข้อยเชื่อว่า มันมีคนแบบนี้ อีกหลายจ้ะทุกคน มีคนแบบแบบเนี่ย ผู้หญิงคนเนี่ย อีกหลายจ้ะที่ดูถูก ที่เหยียดหยามกันเนาะ เขาสิเช่าบ้านอยู่หรือเขาสิมีบ้านอยู่มันก็เรื่องของเขานะจ๊ะ เจ้าไปเสือกอิหยังกับเรื่องของเขาบ่จ้ะ เอา เอาชีวิตเจ้าของให้ดีขึ้นซะก่อนค่อยไปว่าค่อยไปดูถูกคนอื่นแม่นบ่ทุกคน อันนี้ก็มาเว้าสู่ฟังเนื่องจากเออก็มีความรู้สึกนิดๆอะนะจ๊ะ เพราะว่าข้อยเองก็ได้ผัวเฒ่าแล้วก็ผัวข้อยแต่ก่อนนี่ก็เช่าบ้านอยู่เช่าอพาร์ตเมนต์อยู่จ้ะทุกคนบ่ได้แบบมีบงมีบ้านอยู่คือเดี๋ยวนี้เด้อจ้ะ ตอนข้อยมาอยู่แรกๆเนาะผัวข้อยก็เช่าอพาร์ตเมนต์คือกันอยู่เด้อจ้ะ เดือนหนึ่งเดือนละพัน พันสองร้อยเหรียญนะจ้ะ ถือว่าแพงเดะ สองห้องนอนสอง สองห้องนอนสองห้องน้ำจ้ะที่ผัวข้อยเช่าอยู่เนาะ บ่ให้คุณค่าดอกเมียฝรั่งพวกนี้ว่าซั้น พวกเมียฝรั่งได้ผัวเฒ่าแล้ว ยังเช่าบ้านเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่กับสามีอยู่บ่มีบ้านมีช่อง โอ้ยเนาะ พวกเมียฝรั่งว่าซั่นเนี่ย คือเขาแบบว่า พูดโดยภาพรวมเลยเด้อจ้ะทุกคน ข้อยอยากสิบอกว่าไอ้เมียฝรั่งบางคนเขาก็บ่ได้มาอวดร่ำอวดรวยเด้อจ้ะเนาะ แม่นบ่ เขามีเขาก็บ่จำเป็นน่ะ ข้อยว่าบ่จำเป็นสิต้องมาแบบว่าอวดร่ำอวดรวยเนาะจ้ะ ข้อยว่าน่ะ คนที่ คนที่เว้าให้คนอื่น คนอื่นแบบเนี้ยเนี่ย ข้อยว่าจิตใจเนี่ยบ่ค่อยปกติปานใดเดะ ข้อยว่า แม่นบ่ เออ ต้องพบหมอบ่ เจ้าต้องพบหมอบ่ จิตใจ จิตใจเจ้าบ่ดีแล้วเดะแบบนี้ เข้าวัดเข้าวาทำบุญก็คือสิบ่ได้บุญดอกข้อยว่าเนาะ ถ้าสิเป็นแบบนี้อยู่ ถ้าสิเป็นคนแบบนี้อยู่ ถ้าสิเป็นนิสัยแบบนี้ ถ้าสิเป็นคนดูถูกเหยียดหยามคนอื่นแบบนี้ ชีวิตเจ้าก็บ่ได้เจริญดอกข้อยว่า พวกเมียฝรั่งว่าซั่น เนี่ยคือ เออ มันก็เฮาเองเฮาก็เป็นเมียฝรั่งบ่จ้ะ เฮาก็ฟังแล้วเฮาก็รู้สึกบ่ดีเดะ ที่แบบว่า เขาเว้าให้เมียฝรั่งแบบนี้นะจ้ะ แม่นบ่ พวกเมียฝรั่งได้ ได้ผัวฝรั่งซื่อๆ แต่ว่าผัวฝรั่งบ่มีบ้าน ยังเช่าบ้านอยู่ ยังเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่ ผัวฝรั่งบ่มีเงินว่าซั่น ผัวฝรั่งจนบ่ อิหยังจั่งซี้นะ แบบว่า คือมันสมัยนี้นะ ข้อยคิดว่าสมควรที่แบบว่า มีการพัฒนาความคิดได้แล้วแม่นบ่จ้าทุกคน มันบ่คือสมัยก่อนสมัยกี้เดะ ฝรั่งอะ บางคนเขาก็มีบ้านอีหลีเด้อจ้ะทุกคน บางคนเขาก็ยังเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่ ยังเช่าแบบบ้านอยู่ ยังบ่ได้มีบ้านเป็นของเจ้าของ เนื่องจากบางคนเขาก็มีภาระหน้าที่ที่เขาจะต้องรับผิดชอบดูแลค่าใช้จ่ายอยู่เมืองนอก มันบ่แม่นถูกๆเด้อจ้ะทุกคน ค่าบ้าน แฮ่งค่าบ้านเนี่ย แฮ่งแพงจ้ะ เอาอย่างน้อยบ้านอยู่อเมริกาอย่างน้อยเนี่ย แปดล้านเด้อจ้ะทุกคน บ้านหลังดีๆเนี่ยอย่างต่ำราคาแปดล้าน เก้าล้าน สิบล้านขึ้นเด้ กว่าสิเก็บเงินเก็บทองได้ กว่าสิมาซื้อบ้านมันก็บ่แม่นง่ายๆแม่นบ่จ้ะทุกคน ต้องเฮ็ดงานจักปีล่ะ ห้าปี สิบปีเดะ กว่าสิเก็บเงินพอได้มา มาซื้อบงซื้อบ้านอยู่ ฝรั่งหลายคนน่ะ ข้อย ที่ข้อยรู้จักนะ บางคนเขาก็บ่ได้ซื้อบ้านนะจ๊ะ เขาก็ยังเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่ ทั้งที่การงานเขาก็ดีจ้ะ เขามีการงานดี แต่ว่าเขาก็ยังเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่ เพราะว่าหยัง ข้อยคิดว่า ลางเทื่อนี่เขาอาจจะย้ายไปอยู่รัฐอื่นบ่จ้ะ การซื้อขายบ้านมันก็บ่แม่นง่ายๆสิประกาศขายมื้อนี้มื้ออื่นขายได้มันก็บ่แม่นบ่จ้ะทุกคน เขาก็เลยเลือกที่จะเช่าอยู่สำบายใจบ่ต้องมาแบบเสียนั่นเสียนี่จ่ายค่านั่นค่านี่มากมาย มีบ้านจะต้องจ่ายค่านั่นค่านี่หลายเด้อจ้ะทุกคน ไสสิภาสงภาษีบ้านอีก เออแต่ละปีมันแม่นน้อยๆเด้อจ้ะทุกคน แฮ่งไอ้ยุคเศรษฐกิจแบบนี้จ้ะทุกคน คนเขาก็อยากแบบประหยัดเงินประหยัดทอง เก็บเงินไว้ใช้แม่นบ่จ้ะทุกคน เก็บเงินไว้ใช้ยามจำเป็นไว้ซื้อยงซื้อยาไว้หาหมอไว้ซื้อแนวกินแนวอยาก บางคนเขาก็บ่เข้าใจจ้ะว่าเอ้ย กระจอกแท้ ยังเช่าบ้านอยู่ได้ฮอดผัวฝรั่งปานนั้นก็ยังเช่าบ้านอยู่กระจอกคักเนาะพวกเมียฝรั่งพวกนี้ว่าซั้น เออข้อยก็อยากฝากเจ้าถ้าเจ้า ถ้าเจ้าร่ำเจ้ารวยเจ้าก็บริจาคติล่ะบ่แม่นเจ้าสิว่าให้แต่คนอื่นแบบนี้เดะ มันบ่งบอกถึงนิสัย <laughs> ของเจ้าเนาะ ข้อยบอกว่าทุกคนมีความคิดเห็น ทุกคนมีความคิดเห็นแตกต่างกันไป แต่การดูถูกเหยียดหยามเนี่ย มันสมควรสิ ออกมาจากปากเจ้าบ่พวกเมียฝรั่งว่าซั้นดูถูกพวกเมียฝรั่งคัก เมียฝรั่งจั่งซั้นเมียฝรั่งจั่งซี้เมียฝรั่งกระจอก เมียฝรั่งบ่มีเงิน มีฝรั่ง เมียฝรั่งมีเงินนี่เขาต้องแบบว่าใส่เพชรใส่ทองแม่นบ่เฟอร์นิเจอร์เต็มซี้บ่ทุกคน เออข้อยก็บ่เข้าใจ บ่เข้าใจอะความคิดของคนเราเนาะ เขาสิบ่มีบ้านหรือว่าเขาสิมีบ้าน เจ้าก็สิไปเดือดร้อนอิหยังแทนเขา เจ้าบ่ได้เป็นคนออกค่าใช้จ่ายให้เขาแม่นบ่ กรุณาเนาะจ้ะ กรุณาให้เกียรติซึ่งกันและกันเนาะ เพราะว่าเราก็เป็นคนคือกันเนาะ บ่ควรสิเหยียบย่ำซ้ำเติมกันเนาะ ควรที่ยกย่องเชิดชูกันผู้ใดเขาที่แบบว่า เออ ทำงานแล้วมีเงินกงเงินเก็บซื้อนั่นซื้อนี่ได้เป็นของเจ้าของเองเนาะ ข้อยเชื่อว่าน่ะ เมียฝรั่งหลายๆคนได้ฟัง ฟังอันนี้ก็รู้สึกแบบว่าเจ็บจุกเดะ เออ เขาว่ามาแบบนี้เนาะ พวกเมียฝรั่งบ่ให้คุณค่า บ่ให้คุณค่าพวกเมียฝรั่งแบบนี้ บ่มีบ้านอยู่ยังเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่กับสามีอยู่ บ่ให้คุณค่า บ่ให้เกียรติ บ่ บ่ส่งเสริมเมียฝรั่งพวกนี้ว่าซั้น เออ เจ้าเอาหยังเฮ็ดใจ เฮาต้องมองแบบว่าอิหยังนะ เห็นอกเห็นใจกันเดะ บ่แม่นว่าค่อยเหยียบค่อยย่ำกันแบบนี้เนาะ บางคนน่ะเฮ็ดงานมาเขาอาจจะต้องมีภาระหน้าที่ต้องส่งทั้งบ้านทั้งเมืองไทยแหน่ ไสสิอยู่สิกินสิอยาก ไสค่าลูกโรงโรงโรงเรียนอีก อิหยังมากมาย ข้อยสิบอกว่าค่าใช้จ่ายเมืองนอกนี่บ่แม่นถูกถูกเดะ เออ เจ็บบ่หมู่เจ้าได้ยิน ได้ยินเขาเว้าแบบนี้แล้ว เขาดูถูกเมียฝรั่งคักเนาะ พวกเมียฝรั่งบ่มีอิหยังแบบดีหั้นนะ เว้าง่ายง่ายจ้ะทุกคน บ่มีดี คนเฮานี่ วัดความดีด้วยเงินด้วยทองบ่ ผู้ใดมีเงินหลายก็ถือว่าดีบ่ ผู้ใดมีบ้านหลังใหญ่หลังโต ผู้ใดมีเงินหลาย ผู้ใดใส่ทองใส่เพชรเต็มโตนี่ อันนี้ถือว่าดีแม่นบ่จ้ะ ในความคิด ในความคิดเจ้าข้อยถามแหน่ เมียฝรั่งบางคนเด้อ ข้อยบอกเลยว่า เขามีฐานะรวย เขาบ่ได้มาโอ้อวด โอ้ย จั่งซั้นจั่งซี้เดะ เขาอยู่แบบสมถะ เขาอยู่แบบว่า เขาเอิ้นว่าหยังล่ะ บ่อวดจั่งซี้นะ บัดถ้าว่าเขาอวดก็ว่าเขาอวดอีกเดะจ้ะทุกคน เออ ว่าเขามีนั่นมีนี่แม่นบ่ เนี่ย ความคิดของคนมันมีแต่คิดลบ บ่เคยคิดบวก คิดแต่ด้านลบลบ บ่รู้ว่าเพิ่นมีปมด้อยอิหยังในชีวิตเนาะ เว้ามาแล้วก็สูนเนาะ อย่าสิไปคบเด้อจ้าหมู่ หมู่แบบนี้ ตัดไปได้ตัดไปเลยจ้ะ พวกนิสัยแบบนี้ อย่าสิ อย่าสิคบ อย่าสิสุงสิงนำจ้ะ บ่เป็นประโยชน์กับเรา เฮ็ดให้เราแบบว่า แฮ่งแต่เฮ็ดให้จิตใจเราเสื่อมลงนะจ้ะทุกคน จำคำข้อยไว้เนาะว่า อย่าดูถูกคนอื่น ถ้าชีวิตเจ้าของยังบ่ได้ดี ยังบ่ได้เพอร์เฟกต์ ยังบ่ได้ร่ำได้รวย ยังบ่ได้มีที่ดินมหาศาลเงินร้อยล้านเนี่ย เจ้าอย่าเพิ่งดูถูกคนอื่นเนาะ เขาอาจจะมีหลายกว่าเจ้าก็ได้ เขาอาจจะบ่อยากโชว์ เขาอยาก เขาอาจสิบ่อยากอวด เขาสิเช่าบ้านอยู่กับผัวเขาก็เรื่องของเขาเนาะ มันเป็น มันเป็นสิทธิของเขา เขาอยากเช่าก็เช่า เขาอยากซื้อก็ซื้อ อันนี้มันก็เรื่องของเขา ข้อยนี่นับถือเมียฝรั่งที่อยู่ต่างแดนเด้อ เขาสู้ชีวิตขนาดเด้อจ้ะ ข้อยสิบอกให้ สู้ชีวิตดิ้นรนต่างๆ เพื่อที่จะให้ชีวิตเจ้าของดีขึ้น บ่อยากให้คนอื่นมาดูถูก อันนี้คือเมียฝรั่ง ข้อยยอมรับเมียฝรั่งสู้อีหลี เมียฝรั่งอยู่เมืองนอก ขอเถอะจ้ะ ขออย่าดูถูกกันเลยเนาะ ส่งเสริมแล้วก็ให้เกียรติกันดีกว่าเนาะ สังคมสิได้น่าอยู่ขึ้นมากกว่านี้ โอ้ย ว่าแล้วก็สูน แดดก็ฮ้อนจ้ะทุกคนจ้า ข้อยขอออกไปย่างสูดอากาศบริสุทธิ์ก่อนเด้อจ้ะ ดูแลสุขภาพกันเด้อจ้ะ คลิปนี้ข้อยขอตัวไปแล้วจ้า บ๊ายบาย